แต่เรากำลังบอกว่าการตามลูกหลานนบีมันหมายความว่าการยึดมั่น เชื่อ คำสั่ง เชื่อในสิ่งที่พวกท่านได้นำเสนอมาต่างหาก และสิ่งเหล่านี้มันอยู่บนพื้นฐานของหะดีษสักกะไล คือหนึ่งในข้อพิสูจน์ของเรานะไม่ใช่ข้อพิสูจน์ เดียวเท่านั้นนะมีอยู่มากมายหนึ่งในข้อพิสูจน์ ที่มีอยู่ในหะดีษสักกะไลเนี่ย คุณก็เคยได้ยินอย่างแน่นอนอยู่ในตำราของพวกคุณ อินนีตาริกุนฟีกุมุสซักกะไลกิตาบัลลอฮ์วะอิตรอติอะฮ์ละบัยติ คือสิ่งที่ท่านนบี ได้ทิ้งไว้สองสิ่งที่มีเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ายิ่งเนี่ยสักกะไลเนี่ยหรือสิ่งที่หนักอึ้งสองสิ่งเนี้ย หนึ่งคือ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานกิตาบัลลอฮ์และก็ลูกหลานของท่านนบี แต่ประเด็นมันอยู่ตรงไหนประเด็นคือคุณไม่อ่านต่อคุณไม่พยายามจะทำความเข้าใจไง ในประโยคที่บอกว่ามาอินตมัสซักตุมบิฮิมาลันตะซิลลุบะดีตราบใดก็ตามหรือเมื่อใดก็ตามที่ยึดมั่นในสองสิ่งนี้จะไม่หลงทางอย่างแน่นอน ตะมัสซุกแปลว่าอะไร ในหะดีษนี้ท่านนบีหรือคำกล่าวนี้ของท่านนบีต้องการจะบอกว่าอะไรการที่จะต้องตามอัลกุรอานก็ต้องตามอัลกุรอานพร้อมกับการตามอะห์ลุลบัยต์ ตามอิตรอของท่าน ไม่ใช่ว่ามองพวกท่านเป็นหนึ่งในสายรายงานเท่านั้นเอง นี่คือการบิดเบือนแบบน่ารังเกียจที่สุด ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยกันว่า คุณเนี่ย พยายามที่จะ สร้างบริบท ให้กับบรรดาอะห์ลุลบัยต์ ในฐานะที่เป็นเพียงผู้รายงานหะดีษ มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆกับการที่นบีบอกกับกับสิ่งที่คุณกำลังบอก มันคนละเรื่องกันเลยดังนั้นเข้าใจไหมความหมายว่าตามลูกหลานนบีเนี่ยคืออะไรคือยึดมั่นพวกท่าน เหมือนกับ ที่เรายึดมั่นตามอัลกุรอานนี่ไม่ใช่คำพูดของของเรานะเป็นคำพูดของนบีเพราะบอกว่าอะไรสองสิ่งนี้จะไม่แยกออกจากกัน ไลยัฟตะริกอฮัตตายาริดาอะลัยยัลเฮาคุณไปอ่านคุณไปหาหะดีษเหล่านี้มาในตำราของพวกคุณบันทึกไว้มากมาย อยู่ที่ว่าคุณจะมีใจเป็นธรรมพอในการศึกษาไหม มีใจเป็นธรรมพอที่จะยอมรับความหมายของหะดีษเหล่านี้ไหม หรือว่าความหมายที่ท่านนบีบอกเนี่ยให้ยึดมั่นเนี่ยตะมัสซุกเนี่ยหมายถึงว่าให้ยึดมั่นพวกเขาอยู่ในฐานะสายรายงานหะดีษเท่านั้น มันต่างกันมากนะ การตามลูกหลานนบีในฐานะที่เรายึดมั่น พวกท่านเหล่านั้น เหมือนกับอัลกุรอานตามที่นบีบอกกับที่คุณบอกว่าการตามลูกหลานนบีอยู่ในฐานะผู้รายงานหะดีษมันคนละเรื่อง